สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะมื้อนี้อ่อมบักหอยค่ะก็คือเก่าละอุยุอะยะอุยุอะยะก็บ่ได้เป็นอุปสรรคต่อการกินเด้อค่ะสมบักเสียนสมบักเสียนค่ะอ่อมบักหอยโอ้ลืมเอาช้อนมาซดเนาะแจ่วบักหอยนี่บ่ได้ต่อยก้นเด้อเพราะว่ามันเป็นบักหอยนานะคะบักหอยนาแบบนี้คักแต่ว่าเสียดายบ่ได้จูบนี่แหละยังวะคักกับแจ่วบักกอกคักอ่อมใส่ใบผักอีเลิศค่ะอ่อมหอยบ่จำเป็นต้องเป็นหอยจูบอะมันนี่ก็แซ่บแซ่บพร้อมแซ่บกว่านำสมัยแต่ก่อนบ่โอ้ลืมเอาช้อนอืมจับเนื้อมันหวานค่ะซื้อมากินรสอร่อยคักคักใส่ข้าวเบื่อหลายๆเด้อแซ่บให้ข้าวเบื่ออุดอุดปากบักหอยค่ะคักเจ้าหอยอันที่ฉันบ่มักเด้อก็สิบ่เฮ็ดคลิปนะหอยทากหอยเลื่อยหอยอิหยังหั้นนะคะไม่ชอบเลยมันขมมันขมแล้วเป็นเมือกเมือก ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำคลิปเคยทำนานมาแล้วแหละ แซ่บอืมแบบนี้ค่ะ หน่อยทอดนี่พอดีกิน โอ้อยากจูบมึงเนี่ยเนาะ ใส่ข้าวเบื่อก็ได้ ใส่ข้าวคั่วแห้งแซ่บ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปพร้อมเขาเขาจี้ตำค่ะ เขาเขาเหนียวไปจี้ด้วย จีไฟไฟให้มันใหม่ๆแล้วก็ขุด เอาอัน เอาความใหม่มันออก ไปตำ แทนข้าวเบื่อโอ้ยอันนี้แห้งแซ่บค่ะ มันเป็นแบบ มันหอมข้าวใหม่ๆแซ่บ แซ่บบักกอกคือแซ่บอะ บักกอกแช่ช่องฟรีซไว้เออ จะกินคือเก่า ออกมากับสดคือเก่า สมดีดี มื้อหน้าก้อยกุ้ง <laughs> มันเอาละ โอ้ย หลุดหลุดปุก หลุดปุก โลอหย่างก่อน อหย่างเขาเอิ้นว่าจังได หลุดอหย่างวะ หลุดอหย่างวะ โหลดปกบ่ ถึกเสือสวย นะคะ แซ่บๆไหม เอากันดี ก็แบบ แจ่วเนี่ยครับแจ่วบ่มีหยังบะบีบักกอกใส่บักบักพริกน้ำปลาผงชูรสแค่นี้แหละค่ะ เปรี้ยวของมะกอกแค่นี้ล่ะ แล้วก็ใส่หอมเข้าไปแต่งหน้าแต่งตาให้มันสวย คือคนนี่ล่ะ ไม่แค่นี้ มันจุบ อ่อมบักหอยนี่ก็บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อบางคน เขาเป็นบักหอยจูบ ต่อยก่อนก็สิแล้ว ต่อยหอยนี่ติ บ่ได้น้อยๆเด้ บ่แม่นร้อยหน่วยเด้กายกายกายร้อยหน่วยนะ เดี๋ยว ลืมดูว่ามันใส่ลืมใส่ไหม อร่อย ค่ะค่ะ จังสิล่ะบ่ต้องกินหยังหลายเด้อ กินแบบนี้เลยลองเบิ่งมา เจ้าสิรู้ความแซ่บโลดเอา หอยสดๆใหม่ๆ บัดนี้ต้ม ต้มยังบ่เท่าใด มาออมน้ำนัวมันเข้าไปในนี้แม่นบ่คะจ้ำกับแจ่วบัดนี้วะ คัก ที่หนึ่งเลย ซื้อมาสองโล หอยหน้าหน่อย อืม ขี้มูกง่าย <laughs> ขี้มูกง่ายจะมา ห่อนอ้าวห่อนเอาสงสัยเด็ดเฮ็ดสิออก เฮ็ดหลายหลายช่วงนี้ เฮ็ดละโงกละหยังกินหลายบ่ได้เด้อค่ะเฮ็ดนี่ มันย่อยยากตัว อืม บ่ว่างเลย สมมุติว่าร้องเพลงนี่จับไมค์นี่โอ้ยบ่นี่มีผู้ใดได้ร้องนำหรอก คักฮึ ไม้จิ้มต้องยาวๆแบบนี้ล่ะ สะใจตัว อืม อืม ยีตาปก อ้ายแซ่บแท้เนาะ อืม เปลี่ยนหนูเปลี่ยนหน่วยก็ได้ตัวอย่างเนาะ อืม คักค่ะ ลองเบิ่ง สมบักเจียนกับที่นึงคือกัน ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ